ว่าหลายคนในเพจอะครับบางทีเขารู้แหละว่าเขาเป็น panic แต่เขาก็รู้เหมือนกันว่ามันมีสาเหตุอื่น แต่ส่วนใหญ่อะพอเราจะไปตรวจนะครับคนที่เป็น panic อะพี่พอเราไปตรวจเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปตรวจหัวใจก่อน
อืม
ว่าหัวใจเราปกติไหมเพราะหัวใจมันเต้นเร็วเนาะพอไปตรวจเจอแล้วอ่ะมันปกติมันก็ไม่รู้ว่าจะไปตรวจตรงไหนต่อละอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
อยากให้แบบใครมีแบบคำถามอะไรเงี้ยลองพิมพ์มาแบบอาการตัวเองเป็นยังไงหรือแบบอยากรู้ว่าเอ๊ะมันอย่างนี้มันอาจจะเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยเผื่อเราจะได้แบบมีอะไรก็ได้ถามพี่หมอปองตรงนี้ได้เลยนะครับก็ใครอยากถามก็พิมพ์มาได้เลยนะครับอ่ะต่อครับพี่เชิญ
อืม อืม ครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ถ้า เราเรียกว่าการบริหารธาตุลมเนาะ
ครับ
ในแง่การแพทย์องค์รวมอย่างการแพทย์แผนไทยเนี่ยพูดถึงเรื่องลมไว้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะหมอเรียนการแพทย์ปัจจุบัน6ปี นะครับฝึกเป็นด้านผ่าตัดอีก3ปี นะแล้วเสร็จแล้วก็ ปรากฏว่าสิ่งที่เราเรียนน่ะมันมักจะเป็นเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องธาตุก็คือธาตุดินนั่นคือสิ่งที่มันเป็นฮาร์ดแวร์คือจับต้องได้
ครับ
แต่ถามว่าโรคลมเกิดขึ้นได้ไหม มันเกิดขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่นเราสังเกตว่าในช่วงที่ ลมมรสุมกำลังมามันจะเกิดการที่การเปลี่ยนแปลงความกดอากาศ ถูกไหมครับเช่นในช่วงกำลังเปลี่ยนฤดูจากฤดูหนาวมาฤดูร้อนฤดูร้อนกลายเป็นฤดูฝนอะไรเงี้ยคือร้อนกระทบเย็นเนี่ยมันทำให้ความกดอากาศเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่เป็นผู้ไวกับการเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศมันจะรู้สึกอึดอัด เพราะการแลกเปลี่ยนออกซิเจนมันจะเปลี่ยนไปเลยทันทีการแพทย์แผนไทยใช้คำว่าลมกอง ละเอียด
อ่าเคยได้ยิน
มันเปลี่ยนไป
ครับ
นะซึ่งในนี้รวมไปจนถึงเรื่องของการแลกเปลี่ยนออกซิเจนหรือว่าสารสื่อไอ้คลื่นสมองอะไรต่างๆด้วยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการกระวนกระวายบางทีเราเรียกว่าเป็น อะไรฮะไทยวาตะฟังดูแล้วฟัง
เข้าใจยากจังครับ
ไทยวาตะมันคืออะไรวะ แต่ถ้าผมแปลง่ายๆว่ากุ้มใจอ่ะ
<laughs> โอเค
นั่นคือ ภาษาของ อังกฤษก็บอกว่าถ้าในบรรดาธาตุทั้งหมดเนี่ยธาตุที่เคลื่อนไหวเร็วที่สุดคือธาตุลมใช่ไหมพอเป็น
ครับ
motion เนี่ยคือ ลมเนี่ยคือทำให้เกิด motion การเปลี่ยนแปลงของไอ้ตัวความกดอากาศมันทำให้เกิดการไหลของอากาศและเกิดเป็นลมไง
ครับ
ถูกไหมแดดร่มลมตกอะไรเงี้ยเราจะเห็นเนาะในขณะเดียวกัน ไอ้สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ข้างในเราเนี่ยภาษาอังกฤษถ้าเติม e เข้าไป นะแปลว่า emotion แปลว่าอะไร
ความรู้สึก
จาก motion คือการ
อ่าครับ
ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปมันรู้สึกหวงหวงรู้สึกอะไรวะมันทำไมมันหายใจหายคอไม่ทั่วท้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มันมีภาวะพื้นฐานร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วพอแดดร่มลมตกครับเริ่มมาแล้วครับโอเค เฮ้ย มันจะหวิวหวิวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นบางทีเวลาหมอดูแลคนไข้แล้วมีอาการแพนิคมันมี condition เรื่องเวลาป่ะถ้ามันมี condition ช่วงเวลา
เออผมเป็นพี่ ผมเป็นช่วงแบบ
อากาศกำลังเปลี่ยน
5 โมงอะไรเงี้ยคือเคยจำได้เลยช่วงก่อนหน้านี้นะ
อืม
5 โมงขับรถอยู่จะแบบหวิวจะอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นบ่อยมากเลยเมื่อก่อนนะ
เออเออ เออเออ
มันเพราะยังไงนะพี่
อืมอืมใช่ไหมฮะ ก็ อ่าก็เหมือนลมบกลมทะเลลมบกลมทะเลจะมาช่วงไหนหนึ่งช่วงบ่ายๆสองอีกทีมันจะมาช่วงดึกๆกลางคืน
ครับ ครับ
ถูกไหม เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่ แดดแดดตกเนี่ย ตัวพื้นมันเย็นเร็วแต่น้ำในน้ำทะเลเนี่ยมันยังอุ่นอยู่
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยลมมันก็จะไหลจากที่มันอุ่นๆมาที่เย็นๆนะฮะพอตอนกลางคืนอะไรก็แล้วแต่พอดินมันเริ่มอุ่นกว่า แล้วตัวทะเลใช่ไหมฮะลมมันก็จะเปลี่ยนทิศก็เกิดการเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ตามเกิดการมีลมขึ้นมันจะมีบางจุดที่ความดันมันสูงความดันมันต่ำเราจึงเรียกลมที่มันแรงมากๆคือพายุ depression
อ่า
แต่ว่า ถ้าเป็นการแพทย์แบบปกติก็จะบอกก็ depression กับ depression ไม่เกี่ยวกับอารมณ์ แต่หมอบอกว่าเฮ้ย ถ้าธาตุลมมันเปลี่ยนน่ะบางคนเนี่ยที่ไวมากๆมันก็จะมีอาการ depression ตามมาด้วยนะ
ก็คือมีแบบความซึมเศร้ามีอะไรขึ้นมาด้วยเพราะว่า
เพราะฉะนั้นวิธีการแก้แบบ
อากาศเปลี่ยนอย่างเงี้ยเหรอพี่ลมมันเปลี่ยนหมายถึงว่าลมในกายหรือว่าลมข้างนอกครับหรือยังไงงง
ใช่ แน่นอนลมในกายลมข้างนอกมันก็ต้องสอดคล้องกันถ้าข้างนอกมันเปลี่ยนข้างในมันก็ต้องเปลี่ยนแต่ว่าคนที่ร่างกายแข็งแรงมันสามารถจะมีการรักษาสมดุลตรงนี้ด้วยตัวมันเองมันจึงไม่เกิดอาการแต่คนที่ร่างกายอ่อนแออดหลับอดนอนบางทีทำไม panic มันขึ้นเพราะมันไม่สามารถจะต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของไอ้ตัวความกดอากาศได้มันก็กำเริบดังนั้นแพทย์แผนไทยก็จะบอกกินยาหอมสิมีงานวิจัยยาหอมตัวหนึ่งชื่อว่ายาหอมมหาสีสว่างเพราะฉะนั้นยาหอมตัวเนี้ย
อ๋อ อ่าอ่า อ๋อ
ถ้าไปอ่านสรรพคุณข้างขวดเราคิดว่ายาหอมแก้เป็นลมอย่างเดียวเปล่าครับแก้อาการ ซึมเศร้าหดหู่ได้ด้วย
อ๋อเหรอครับ
เพราะมันทำให้การหายใจโล่งขึ้นเพราะฉะนั้นพอหายใจได้ดีขึ้นบางทีอาการซึมเศร้าอ่อนๆแล้วกันเนาะใช้คำว่าถ้ามันซึมเศร้าแบบหนักๆอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ยาแล้วแต่ไอ้ที่แบบ
ก็ไม่ได้
เซ็งๆว่ะคือแบบ ไม่สดชื่นอ่ะลองใช้ยาหอมก็เป็นทางเลือก
ยาหอมชื่ออะไรนะพี่ ยาหอมชื่อ
มหาสีสว่าง
มหาศรีสว่างโอเคเจอแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวไว้
นี่เป็นยาตัวหนึ่งนะที่เป็นแผนไทยก็เลยหยิบมาใช้ไง
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่า อธิบายในเชิงหลักเหตุผลและวิทยาศาสตร์ก็คืออ๋อเพราะว่าร่างกายเราต้องปรับเปลี่ยนความกดอากาศ มีอีกอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดเรามองว่าลมเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับ
วันนั้นผมฟังแล้วมันมากเลยไม่รู้ว่าแฟนเพจส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธหรือชาว
เอามีทุกศาสนาเลยพี่มีทุกศาสนาครับอิสลามคริสต์มีหมดเลยฮะ
หรือถือศาสนาเลยนะ มีทุกศาสนาเอาเป็นว่าหมออาจจะใกล้ชิดกับคือที่บ้านนี่ก็คือเราหมอใกล้ชิดกับในการฝึกสติแนวพุทธเนาะหมอก็จะฟังพระอาจารย์หลายท่านเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็พบอาจารย์ หลายท่านเนี่ยอย่างอาจารย์ประโมท
อ่าอ่า
สโจพระอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ก็บอกว่ามันจะมีถ้าเกิดคนที่ฝึกสมาธิเนี่ยจะรู้ว่ามันจะมีบางวันที่ ลมหายใจของเรามันโล่งมากเลย
อ่าครับ
แล้วก็มีบางวันที่มันไม่โล่งอ่ะคือ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นของมันเองนะ
ครับครับ
และค่าของการที่มันโล่งกับไม่โล่งอ่ะมันประมาณ7วัน ก็คือ ในช่วง7วันเนี่ยมันจะมีช่วงที่หายใจได้ดีกับหายใจไม่ดีเป็นการขึ้นลงเป็นค่าประมาณ7 วันเพราะฉะนั้นธาตุลมจะเปลี่ยนแปลงทุก7วัน
อืม ครับครับ
ดังนั้นในมุมมองของการแพทย์ที่เป็นเรื่องของ ICU ที่แก้เรื่องของโรคปอดต้องใช้เครื่องของช่วยหายใจเขาบอกจะลุ้นกันมากเลยถ้าผู้ป่วยอาการหนักมันจะอาการหนักเนี่ยอยู่ใน7วันแรกแต่ถ้าเกิดพ้น7วันไปได้เนี่ยโอกาสที่เขาเรียกว่าจะรอดมันก็จะสูงขึ้น
อืมเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ7 วัน
อันนี้ ใช่มันมีสถิติที่ว่าถ้าเกิด7วันนี้มันเกิดแย่ลงปุ๊บเนี่ยโอกาสหวยออกไม่รอดแล้วแต่ถ้ามันผ่านในช่วงขึ้นลงที่มันแย่ที่สุดไปได้โอกาสรอดมันก็สูง
อืม
แต่คราวนี้ถ้าเป็นธาตุน้ำคืออะไรธาตุน้ำเนี่ยเคยได้ยินไหมว่าคนที่มี
อืม
sex appeal อ่ะ
ครับ
คือมีน้ำมีนวลอ่ะ
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะแบบทรงแบบบึบบับหน่อยหรือมี น้ำมีนวลหน่อยดูแบบก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันสูงคิดว่า เอสโตรเจนฮอร์โมนเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องอารมณ์ไหมครับ
เอสโตรเจนฮอร์โมนคือฮอร์โมนเพศหญิง
ใช่
อ่าโอเคเผื่อใครเขาไม่รู้
เคยมีแฟนไหมบางทีแฟนมาถึงอารมณ์ไม่ดีเนี่ยบอกอุ้ย ประจำเดือนมาป่ะ
อ่าอ่า
<laughs> เมนมาหรือเปล่าแปลงร่าง
อ่าโอเคเพราะว่าช่วงประจำเดือนมาฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงอย่างนี้ป่ะพี่เกี่ยวไหมฮะ
เขาอาจจะมีการ response เขาเรียกว่าไป pre-menstrual symptom เนี่ย
อ่าอ่า
อาการก่อนมีประจำเดือนเด่นชัดใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเชื่อไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยนะการขึ้นลงของฮอร์โมนมันจะสอดคล้องกับ พระจันทร์
อ่าอ่าครับ เคยได้ยินมา
ใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนเขานับวันก็หนึ่งเดือนพระจันทร์ก็คือจากวันเพ็ญถึงวันเพ็ญเนี่ยมันอยู่ประมาณ 29.5 วัน
ครับ
เขาเรียกว่า sidereal period นะเพราะฉะนั้นคนโบราณเขาไม่มีปฏิทินเรียกเอา1เดือนอ่ะนั้นผู้หญิงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรอบเดือนเรียกว่าประจำเดือนไง แล้วตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยคิดแบบขำๆแบบเชิงแบบไม่ได้
อ๋อ
ซีเรียสเลยนะเพราะฉะนั้นบางทีแบบเห็นพระจันทร์เต็มดวงบางคนมีผลนะว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ย ปกติน้ำขึ้นน้ำลงมันสัมพันธ์กับกันที่พวกแพลงก์ตอนหรือสัตว์ในวิวัฒนาการต่ำๆมันจะสืบพันธุ์กันนะมันก็จะแบบออกมาในช่วงน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เหมือนกันพอเราวิวัฒนาการมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าปัจจัยต่างๆพวกนี้มันเข้ามาหมดเลยแต่พอเราไม่รู้อ่ะอยู่ๆมันก็แบบวิววิวอยู่ๆก็อารมณ์หงุดหงิดอยู่ๆมันก็เลยแบบเฮ้ยเพี้ยนเปล่าเฮ้ยมันเป็นโรคทางจิตใจหรือเปล่าเราก็ไม่ได้แก้ไขมันไงแล้วก็ยอมรับสภาพฉันคงจิตไม่ปกติ <laughs> ก็จะไปรักษาทางจิตแต่พอเรารู้ว่าอ๋อเคสเนี้ยเขามีความไวต่อฮอร์โมนนะเจาะฮอร์โมนดูหน่อยไหมล่ะหรือเช็คเรื่องของ
โอเค
เอสโตรเจนอ๋อถ้ามันไวเกิน เราต้องมาดูแลแล้วอาจจะต้อง แทนที่จะกินนมเนยหนักอะไรนะชีสเบเกอรี่อาจจะต้องลดเพลาๆลงหน่อยเพราะว่า ชีสนมเนยชีสเนี่ยมันอาจจะแบบเรียกว่ามีการปนเปื้อนของฮอร์โมนมาง่ายหน่อยใช่ไหมมากินอะไรที่มันทำให้ฮอร์โมนเสถียรขึ้นมีไอโซฟลาโวนนะอันหนึ่งที่มีการพูดถึงกันเยอะก็คือนมถั่วเหลืองก็อาจจะมีส่วนช่วยแต่ต้องดูมันต้องดู
อืม
balance แล้วกันเอาเป็นว่าการปรับอาหารบางทีมันมีผลทำให้อาการทางจิตใจที่มันแกว่งๆมันดีขึ้นหรืออย่างสารสกัดเม็ดองุ่นอย่าง resveratrol อย่างเงี้ยก็มีผลในการที่ทำให้ฮอร์โมนเสถียรขึ้นนะครับซึ่งเป็นได้ทั้งช่วงวัยตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนใหม่ๆ หรือไปจนถึงไปทองอะไรจะหมดประจำเดือนแล้วคนซึมเศร้าเอ้ยหมดประจำเดือนแล้วทำไมเศร้าจังหงุดหงิดจังอย่างเงี้ยก็เป็นอิทธิพลที่เราก็ต้องนึกถึงนะไม่ใช่ แก้แต่แค่เรื่องของอาการทางจิตอย่างเดียวมาบำรุงร่างกายออกกำลังกายช่วยได้พวกนี้มีส่วนทำให้เสถียรภาพของฮอร์โมนดีขึ้น
อืม